โบราณหลายร้อยปีนะคะ
บ่อน้ำเก่านะคะ
สร้างเก่าค่ะสร้างเก่านะคะบ่อน้ำสร้างเก่านะคะสร้าง
นี่เป็นโซน เขาเรียกว่ากัมมา Gävle ก็คือว่าเป็นโซนเมืองเก่าสังเกตถนนค่ะ ถนนนี้รถวิ่งไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าสมัยก่อนตรงนี้มันจะเป็นสำหรับม้า นี่ค่ะ เห็นเก่าๆอย่างนี้นะคะน้อยๆคือเงินตุ๊กตาสิแต่ว่าต่อยราคาบ่ได้เด้อค่ะแพงจับใจเด้อค่ะซุ่มเข้าเจ้าที่ว่านับมรดกตกทอดกันเป็น
เป็นพวกทั้ง
เป็นรุ่นรุ่นรุ่นกันเนี่ย
คหบดีสมัยตะกี้นะคะเศรษฐีสมัยก่อน
ขายเทื่อนึงนี่นะ ซุ่มมาตกรุ่นลูกคันได้ขายนี่แตะบ่ได้เลยนะคะนี่ซ้ำนี่ซื้อห้องน้อยๆซื้อซ้ำนี่ซื้อนี่
ตรงนี้มีสปาพร้อมได้ข้างในนะสปา
เห็นไหมคะ
นี่คือเมืองเก่านะคะ
โอ้ยากยากเด้อไผใส่เกือบหยองมานี่คือสิ
เก่าของแยบแลนะเบิ้งนะคะถนนนี่ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นะคะเขาบ่ได้เอาปูนมากนะคะแต่ก่อนหินยางเจ็บตีนนะคะ นะคะ
เห็นบ่หน้าต่างสไตล์ยังคือเก่าอยู่
นี่มาแต่ดึกดำบรรพ์ของนะคะ
อันเป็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 นหมู่บ้านแรกที่ว่าเขาเจ้าสร้างเมืองขึ้นมากับโซนที่ว่าผ่านมาที่ว่ามีอัน มีคุกกับมีอัน ปราสาทนะคะ เห็นไหมคะ
คือย่างเต็มเต็มมือยังไม่หน่อยย่างทั้งก่อนหินนะคะย่างเข้าไปในซอยน้อย
ซอกซอย อะไรนะ รถกับมอเตอร์ไซค์ห้ามเข้า ทุกอย่างเป็นแบบสไตล์เก่าหมดเลย อันที่เห็นอันสีเทาๆตรงพุ่นก็คืออัน
เพื่อนน้อย
คือโรงพักแล้วค่ะคือสถานีตำรวจ
เป็นบ้านน้อยที่ไอ้
นี่คือ museum นะคะ นี่คือพิพิธภัณฑ์ที่เราจะมา
บ้านน้อยที่ไอ้ เอาไว้เก็บนั่นเก็บนี่สมัยก่อนนะคะเป็นไม้ทั้งเป็นไม้ทั้งต้นได้นี่ไม้ทั้งดอกนี่
ลงหน้า ลงหน้า
นี่คือพิพิธภัณฑ์เนี่ยเขาก็สิเข้าไปข้างในเพราะว่าจะทำการกินเขานะคะหิวเขา
ตรงนี้ เขากำลังปรับปรุงบูรณะอยู่นะคะ ข้างนอก แต่เขาก็สิเขาไปไปเขาอีกด้านนึงค่ะ
กินเสร็จแล้วเราก็สิได้
ด้านนี้ สำหรับส่งของ
เก็บผักเก็บหยังมาพี่น้องเบิ่งนะคะตอนนี้ก็ สักพัก แวะเติมพลัง
เบิ้งใหม่เบิ้งใหม่เบิ้งใหม่
นี่นี่เป็นไม้เป็นต้นต้นสังเกตนะคะนี่
บัดอัน
นี่
รุ่นนี้ปวก
ต้นหนึ่งต้นหนึ่ง
รุ่นนี้ปวกไม่กล้าแทะนะคะ ปวกไม่กล้ากินเด้อค่ะ รุ่นนี้แขวแขวคูทันทีเลยค่ะ
เรื่องประตูหน้าต่างเขาจะจากหน้าต่าง
มึงดูนะยังบ่มี ยังบ่มีสุด ยังบ่มีหยังเลย ใหม่ยังอยู่สภาพดีๆอยู่เลย ไม้ใช้ใช้ใช้ทั้งลำเลย โอ้ยางยากเด้อค่ะ เดี๋ยวหาหมองยางง่ายๆกัน ขึ้นมายางทั้งหยา ตึกที่เห็น เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวสิโชว์สิโชว์สิโชว์ ตึกตึกที่เห็นน่ะฝั่งตรงข้ามตึกเหลืองๆฝั่งตรงข้ามนั่นคือ ไม่ใช่ไม่ใช่นนตึกที่อยู่อันอันมุมนั่นนะคะข้างตึกเหลืองๆฝั่งตรงข้ามแม่น้ำทางพุ่นคือบ้านแม่ปู่เก่านะคะ
เมือง
ที่เคยอยู่สมัย Gävle นะคะ
ระยะหลายร้อยปีเหมือนกัน มีเรือมีอย่างใด
Jag bor där förut, där huset.
Ah,
Där.
det här gråa.
Ja. Det gamla huset där, jättegamla.
สถานีรถไฟก็อยู่ข้างหน้าใกล้ๆ อ๋อ det här Grand Hotel de stängde en no, många år sedan sen de öppet igen.
Ja, nu är det jättefint.
ตรงนู้นก็คือโรงแรมนะคะ Grand Hotel เป็นโรงแรม ตรงพูนก็สิเป็นสถานีรถไฟออกไปตรงพูนไกลๆพูนก็สิเป็นเอ่อเป็นอ่าว เป็นทะเลค่ะ นี่คือที่เราจะมานะคะ Land Museum นี่นะคะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในแล้ว แม่ปูสิเก็บภาพมาฝากต่อฝั่งฝั่งตรงโน้น ตึกตรงโน้นนะคะ เท่าๆแดงๆคุณคือสถานีตำรวจนะคะโรงพักบ้านเฮานะคะ เทพค่ะ ใหญ่มากเดี๋ยว หากินข้าวกันมาที่นี่เด้อค่ะ